ถ้าไปสดาถ้าไปสบายดีนี่คือขึ้นเมนแล้ว
ไม่ใช่ครับ ไปเยี่ยมพวกป้าป้านาอาสบายดีนะครับ
เออ สบายดี
เอ่อขอให้โชคดีโชคดี
ส่วนใหญ่ก็นั่งกินนอนกินนะเอาของไปส่ง
เดี๋ยว โอ้โหไม่ได้เจอกันนานๆคิดถึงจังเลย
ไม่เจอกันนานคิดถึงจังเล ยอาจับนมอีกทีหนึ่งกันนะ
ครับขอบคุณครับ
อ่ะ
เขา
นี่แสดงว่าไม่ค่อยได้
ให้สัมภาษณ์
เขา
เจอใครเลยเนี่ย
หน่อยฮะ ให้
เขาเขา
อะไรครับ
สัมภาษณ์ให้สัมภาษณ์สื่อหน่อยออกสื่อ
เขา เขาไปฉีดไอ้โควิดมาสองเข็มก็ได้ได้ดีๆทั้งสองเข็มหนูนะไม่ดีเข็มหนึ่งดีเข็มทุกวันนี้ยังยังปวดยังไม่หายเลยจะ
ครับ
นี่ได้ดีๆสองเข็มเลย
เป็นเดือนละ
ครับ
อะไร
อะไร
ไม่ใช่
ดี ๆอะ
เอ่ยอะไรไอ้
ไม่ใช่จะนอนนอนอยู่ขาโผล่มาอีกข้างแล้วยุ่งนะ
ไม่มีครับ
อ้าว เขาบอกว่าฉีดวัคซีนแล้ว อา เป็นอย่างงู้นอย่างงี้ ไม่เป็นมั่งเหรอ?
ไม่มีเป็นเลยครับ
เขาไม่เป็นเหรอ
เนี่ย
ไม่เห็นเป็นเลย
อยู่สบายดีครับ
นี่คือเดี๋ยวเขาจะทอดแล้วใช่ไหมเขาชุบแป้ง
จะนอนครับ
อ๋อ นึกว่าป้าก็จะทอดแล้วชุบแป้งเสร็จแล้ว
เห็นเขา เห็น เห็นเขาบอกว่า
อาบน้ำแล้วนอนครับ
ฉีดวัคซีนแล้วเด้ง ๆ ดึ๋ง ๆ ไม่มี ม อะไรมั่งเลยเหรอ?
ครับ ก็ยังบ่นหน้าอยู่เนี่ยโอ้โหพี่ไปงานเลย
ก็อยู่แถวๆนี้อะ
อ๋อ
ทำบ้านหลังตรงนั้นอ่ะบ้านบ้านเจ๊แต๋ว
อ๋อก็ไม่ได้ออกไปไหนครับ ก็เลยยังยังยอกกันว่าเออพี่ไม่มาเลยถ้ามาอะไรต้องร้องเพลงไม่เจอกัน
ไป
กันนานคิดถึงจังเลย
นานคิดถึงจังเล ย
อารมณ์ดีทั้งคู่
เราไปเล่นตลกกันดีกว่าไหม
อืม ครับไปเลยครับ
ไลฟ์สดเลยก็ได้
เออมารับไปแล้วกันครับ